สวัสดีครับกลับมากับรายการ
เกิด
TripleG TV นะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยน texture pack เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่กับคุณมาร์ทคนเดิมนะครับ ผมขอบอกว่าจะเป็นสมาชิกของผมไหม
ไม่รู้เลย
อ๋อเรื่องของมึงนะครับโอเคเราจะไปที่ homezone นะครับมานี่ เอสเอามาไวเลยครับ
ต้องปรึกษาคุณเฟิร์สก่อนครับ
ไอ้ห่านะครับตรงนี้ก็จะมีกองเช็ดตอนนี้ก็จะมีแมงมุมนะครับเราก็ต้องวิ่งไปนะครับวิ่งไปวิ่งไปข้างบนนะ
ขามาต่อยกูเปิดสด
เอาละครับเราก็วิ่งไปนะครับวิ่งไปครับวิ่งไปนะครับ
เอา ครับนะ
ว่างๆก็กินแตงโม อะไร
อู้
อุ้ยตะลุยสร้างบ้านเอาเราจะพาไปชม homezone นะครับที่มีคนสร้างมาเยอะแยะเลย
ไม่น่าเปิดเฟซทิ้งไว้เลย
อย่าบ่นครับอย่าบ่นครับ ตรงนี้นะครับ homezone นะครับ Welcome to homezone นะ แอดมินก็เขาก็สร้างได้สุดยอดนะครับตรงนี้
พี่โดเนทเลย50 บาท
อะไรมึงเนี่ยไม่ no no ตรงนี้นะครับเป็น
แต่หลายที่เลย
สิ่งก่อสร้างอะไรเนี่ย
ไว้อู้โคตรสูงเลย
อ๋อผมยังไม่เคยขึ้นมาเลยครับเราต้องขึ้นไปดูนะครับ
ผมเคยขึ้นมาแล้ว ตกลงมาตายเลย
อย่าขึ้นมาดิตกมาตาย
กระโดด กระโดดกระโดดดิ
อ่ะตก <laughs> ร้อนเลยไงตกไปแล้วครับหนึ่งคน <laughs> กระโดดไม่ถึงกระโดดไม่ถึงวางจริงกระโดดไม่ถึง
แตกแม่ง
ดูก็รู้ว่ากระโดดไม่ถึงนะ
เจี๊ยก
แต่ทางนี้ถ้าครั้งนี้เราขึ้นไม่ได้ครับก็ต้องขึ้นอีกทางนะครับ อ๋ออีกทางนี้สุดเลย
แม่งก็ปิดหมดทุกทางอะพี่
ไม่ทางนี้สุดทางนี้สุดนะครับ จุดยอดสุดบนหอคอยเย่
สร้างทิ้งเอาไว้เขียน
แล้วทำไมเขาไม่สร้างต่อเนี่ยก็สวยนะตรงนั้นเป็น creeper นะครับตัวหนึ่งนะครับ
เอาอย่าดันดิ
เท อะไรไม่ดันยืนเฉยๆเนี่ย มองหน้าทำตามองหน้าทำหน้าโหดอะ skin นี้นะครับจะบอกว่าตัวละครมีหลายแบบนะครับ จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายตัวดำแล้วก็ตีมันไปตีมันไป เอื้อ เดินไปเดินไปดิเดินไปดิ
เหี้ย
เอื้อไกลละไกลอะไกลละไป
เหี้ย
เร็วไอ้น้องรีบกลับมา มีเนื้อดิบนะครับมีแตงโมมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ
โดดก็เร็ว มั้ง
มังด้วย
อย่าต่อยกูดิ
มาเลยต่อยยืนเฉยๆเนี่ย
เหี้ยแมงมุม
วิ่งดิ
คนฉลาด
วิ่งครับ
คนฉลาดจะสร้างสุข
วิ่งครับวิ่ง
เปลี่ยนผมเถอะ
ไม่เห็นพูดไปอย่างนั้นแหละ
เอ้า
แล้วคลิปนี้ก็จะเป็น
เนี่ยมาถึงแล้วแหละพี่อยู่ไหน
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆอยู่ที่เดิมอะข้างในอะ เออ
ไอ้ยกหมูขึ้นมา
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย เอ้ยไหวแล้วไหวแล้ว
สร้างอะไรวะเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็สิ่งต่อ What the fuck แล้วนี่มันคืออะไรอะ
แล้วเรามาทำอะไรกันวะ
แท่นบูชาครับเนี่ย
ท่านแท่นนี้ระบาย
ไม่ใช่มั้ง อุ้ย
อย่า โอ้โห วิ่งกระโดดกับเร็ว
ไม่หาไรน้อง ครับโอเค
วิ่งกระโดดติดเลย
ของค้าฟรีของค้าฟรี ไม่นะครับใน homezone นะฮะลืมไป เราไม่มีนิสัยอย่างนั้นนะครับ
มาดิมาดิ เดเด
ลองมาคิดอีกทีนะครับว่าบ้านหลังนี้จะใช้เวลาสร้างนานขนาดไหน กับการตัดต้นไม้เนี่ย
บ้านกากากนี่
ประตูก็เปิดด้วยเว้ย ไม่ใช่บ้านนะเนี่ย
เข้าเลย มาหลุด
อ้าวเฮ้ยเปิดได้อ๋อ spawner
เอ้า อะไรวะมึง
เฮ้ยทำไมมันเข้ามาได้มัน
บ้านใครวะอยาก
ไม่ยังไม่มีคนครับตอนนี้ยังไม่มีคนนะ
ผมเคยไป
เขาแอดมินสร้างไว้ให้ไงแอดมินสร้างไว้ให้
ล็อก ผมไม่ซีพีไพรเวทในประตูคนอื่นไม่รู้แม่งเข้าบ้านเลยยัง
ไอ้ห่า เฮ้ยเตียงนอนฟรีนะครับอ๋อตรงนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็น
แอมสร้างให้นี่หว่า
ใช่ครับถูกต้องแล้ว
ไม่มี
ไม่มีใครอยู่นะครับเราต้องโดเนทเท่านั้นใช่ไหม
ซื้อตรงไหนโตเนตต้องจ่าย100
นั่นไง
ค่าทำอีก
เอาลงไปเลยครับ
เชี่ยข้างล่างมีลาวาด้วยพี่ มาดูดิ อ้าว แม่งไม่ไหม้เหรอ กระจกมันนำความร้อนไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยบั๊ก ลงไปดิลงไปอีกทีดิ ไหนลงตรงไหนนะตรงไหนนะที่เราที่เจออะ
ลงไปดิ
ไหนวะ อ๋อเนี่ยเหรอ แค่นี้นะ ให้กูดูทำไมวะ เฮ้ยกล่องเช็ดเพียบเลยอู้อู้ อู
เฮ้ยผมเจอกับดัก
้
เชี่ยได้ยินนะ
ได้ยินได้ยิน
ไอ้สัส กับดักลาวา
ไหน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  ไอ้ปัญญาอ่อน
แบบ ไอ้หลังแรกอะพี่ลองเดินเข้าไปดิ
ไหน
ฟิลนิ่ง โอ้
อ้าว
เหี้ย
สมน้ำหน้านะครับสมน้ำหน้ามันครับ
ไปอีกหลังเลยสิ
โอ้ย โอ้ยเฮีย
หลังนี้ก็ได้ หลังนี้ก็เป็นเหมือนกัน
ทางไหนวะ ไหน
หลังแรก
ไหนวะ เนี่ยอีฝั่งเนี่ยนะ
ไม่ใช่พี่มาที่สปอน
อุ้ยเฮีย กัสปอน
3 ทุ่มครึ่งทำเป็นไม่รู้เรื่องครับ
ไอ้นี่นี่ ครูทัก
ใครมาเรียกว่ากูว่าไป
แล้วยังไม่ครูทักยังไม่ไปนอนอีกไอ้บ้าไหน ครูทักนะครูเขาทักมายังไม่ไปนอนนะครับไอฮานี่นะครับ
พรุ่งนี้ สัตว์กูไม่น่าแอดเลย
อันนี้เหรอ เดินเข้าไปดิเดินเข้าไปดิ
เอาดิ
เข้าไปดิอยากเห็นตัวอย่างเข้าไปดิ
โย เอา
แกละไป
เอา
เอาไม่ตาย
เฮ้ย เอาเฮ้ยบักโอ้
เอ็ด
ต้องวิ่งถึงรอด พี่ลองไปบ้างดิ
ครับ
ลองแล้วเร็ว
ไปมาแล้ว ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับเพื่อความสนุกสนาน
อย่าเพิ่งจบ
ในอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ตาย
ไม่ ก็แค่ว่าจะไม่นำ homezone ไง สนับสนุนเซิร์ฟหน่อยเราอุดหนุน
แนะ นำบ้านกากาครับไอ้เหี้ยเป็นโคตรเกลียดเลย
ตรงนี้ก็เป็นก็น่าจะเป็นนะครับเนี่ยนั่นไงครับโอ้โหกูคิดแล้วครับ
เฮ้ คิดว่า
ลองเดินเข้ามาอย่างดี
โอ้พี่เดินมึงดิ
ไอ้ยะอ้าวเหี้ย
ต้องวิ่งวิ่งแล้วกระโดด
เอ้า ไอ้สัตว์เอาโอเคโอ้
นี
ปัญญาอ่อน
่รอดอ้าวเหี้ย อะไรวะเมื่อกี้รอดแล้วอ่ะ
อุ้ย โอ้
มันทำยังไงวะอยากเอาไปทำมั่ง
โอ้ย เฟิร์สมานี่เฟิร์สมานี่มานี่มานี่เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่
ใครเฟิร์สวะ
เฮ้ยไอ้มาร์คมานี่ไอ้มาร์คมานี่เข้าไปประตู
ใครเฟิร์ส เฮ้ยอันนี้ก็สวย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดินเข้ามาแล้วไม่มีอะไร เดินประตูนี้ เดินเข้าไปดิ
เฮ้ย เอ้าเฮ้ย
เข้าไป
นี่ลองปรับเลย
เข้าไปดิวะ เดินเข้าไป
เฮ้ย
ไปทางขวาไปทางขวาเลี้ยวไปทางขวาเลี้ยวขวา
ตาย
เดินไปเดินไปนะอุ้ยมันผ่านได้ไงวะ หันกลับมาดูดูนี่นะ
เออ กูล็อกอะ
<laughs> คุณตีน
เฮ้ยเหี้ยลิฟต์แล้วไอ้เหี้ย ผมขอขึ้นลิฟต์ก่อน มาดูดิ
เราก็จะปล่อยเขาทิ้งไว้ในตัวนั้นนะครับแล้วก็จะมา
ปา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 อ้าวเหี้ยลิฟต์
<laughs> ดูบ้านหลังนี้กัน
โอ้โหลิฟต์นั้นแม่งกลายเป็นลาวา
เฮ้ยบ้านหลังนี้สวยครับอ้าวมีคนอยู่แล้วนี่หว่า ก็จะเข้าไปชมซะหน่อย
พี่ตอนแรกพี่ไม่รอดหรอไอ้ตรงเนี้ย ผมยังรอดเลย
ตรงนี้เขายังสร้างไม่เสร็จนะครับเราจะมายุ่งกับของ
ผมรู้มันต้องมีเหี้ยอะไรแน่ก็เลยต้องรีบวิ่งก่อน
ตรงนี้ประตูข้างหน้าเปิดได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าข้างในจะเปิดได้หรือเปล่านะครับอ้าวเปิดอยู่แล้วนี่หว่าเฮ้ย
แต่ผมรู้ว่าพี่อยู่ไหน
Welcome to Home Draw เป็นบ้านที่สวยงาม
เจอแต่หมูผมไม่เจอพี่ หมู
บ้านที่สวยงามนะครับยังไม่มีใครมาซื้อนะฮะ
ไหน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 
เข้ามาดี
แล้วกูจะออกรอดไหม
ตายซะตายไปก่อน
เหี้ย อะไรวะสัตว์บ้านโคตรเกรียนเลย
โอเคนะครับเราก็จะมาพามาเยี่ยมชม homezone เพียงแค่นี้นะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับในเซิร์ฟนี้ที่คุณยังไม่รู้นะครับถ้าคุณอยากรู้คุณก็ต้องมาเล่นดูนะครับใช่ไหมครับคุณมาร์ท
ใช่ครับแม่งมีพวกเกรียนเยอะ
นั่นไอ้ห่า <laughs> กูบอกว่าจะสนับสนุนเซิร์ฟซะหน่อยไอ้นี่พาไปเกียนเฉยเลย
ก็มันจริงอ่ะสัตว์ตั้งบ้านอยู่ดี
เอ้ยไอ้นั่นมันก็อีกคนนึงอีกกลุ่มนึงแต่ถ้าในเซิร์ฟนี้จริงๆก็ไม่มีเกียนหรอกครับ
ใครเกมพิมพ์หลาเลยครับอย่างนี้เป็นต้น ดูด้านล่างครับพี่เติ้ลครับ
ดูความทางซ้ายมือนะครับด่าอะไรของมึงอะด่าอะไรมึงอะแปดจุดจุดแล้วก็ผีนะ
สัตว์กูพิมพ์ผิด
ใครๆก็พิมพ์ได้
แป๊บนึงนะ
เกลียนสัตว์ <laughs> เกลียนสัตว์ โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับ homezone หรูๆนะเดี๋ยวผมให้ดู homezone หรูๆครับดูเป็นรูสุดท้าย
เอ้า ตัดยังวะ
โอเค